สวัสดีค่ะ อัปเดต BLACKPINK How You Like That ปังได้อีกแรงไม่ตก คว้ารางวัล Best Digital Song ในที่สุดก็ประกาศออกมาแล้วนะคะ รายชื่อเหล่าศิลปินที่รับรางวัลต่างๆ จากงานประกาศรางวัล Golden Disc Awards ครั้งที่ 35 โดยมีศิลปินเกาหลีนับร้อยชีวิต ที่มีผลงานเพลงและอัลบั้มปล่อยออกมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2019 ถึงพฤศจิกายนปี 2020 โดยรางวัลของกลุ่มอัลบั้มนั้น เพลงในอัลบั้มจะต้องมีอย่างน้อย 6 แทร็ก ไม่นับ Intro Outro และ Instrumentals ถึงจะมีสิทธิ์เข้าชิงรางวัลในครั้งนี้ และในส่วนของ OST Original Soundtrack และเพลงในโปรเจกต์ที่มาจากรายการทีวี จะไม่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง ล่าสุดวันที่ 9 มกราคม 2021 เวลา 13:50 น.ตามเวลาประเทศไทย รายการก็เริ่มต้นขึ้น โชว์การแสดงต่างๆ พร้อมทยอยเผยรายชื่อที่ได้รับรางวัลในสาขาต่างๆออกมาแล้ว ซึ่งสาวๆ BLACKPINK How You Like That ก็สามารถคว้ารางวัล Best Digital Song หรือ Bonsang ในงานประกาศรางวัล 35th Golden Disc Awards ได้สำเร็จ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนรางวัลอื่นๆ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ